เมื่อคืน เมื่อคืน เมื่อวานเนี้ย เมื่อวานเนี้ย เมื่อวานตอนเช้ามืดประมาณตีสี่แม่อ้อมเปิดประตูแกลกออกมา ก็เจ้าปื๊ด ไอ้สีทอง แล้วก็ไอ้ขอด สามตัวนะคะ ดึงดัง ดึงดังกันอยู่หน้าบ้าน ทีนี้แม่อ้อมคิดว่ากลางคืนปื๊ดอาจจะนอนที่นี่ก็ได้ นะ เพราะว่ากลางวันเนี่ย เนี่ยแม่อ้อมทำอะไรเสียงดังเดี๋ยวก็ไม่อยู่แล้วเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวก็ไม่อยู่แล้ว แล้วก็ผอมก็ร้องก้องแก้งมากเลยอ่ะ ข้าวอ่ะกินน้อยกลางวันไม่ค่อยกินข้าวอ่ะ ไม่รู้เป็นโรคอะไร กินนิดเดียวค่ะ กลางคืนก็ไม่กินอ่ะ กินแต่ขนมแม่แต่แม่อ้อมให้แค่นิดเดียวนะคะ ให้ซองเดียว แล้วก็ไม่ได้ให้ทุกวัน เดี๋ยววันนี้จะไม่ให้ เพราะว่าจะให้กินข้าว แล้วก็ไม่อ้วน เนี่ยดูดีผอม เอาแต่นอน เอาแต่เล่นนะคะ เดี๋ยววันวันนึงเนี่ยดูที่เนี่ย เนี่ยกระดูกขึ้นแล้วเนี่ยหลังเนี่ย แล้วจะให้แม่ทำยังไงฮะ จะให้แม่ทำยังไง ฮะ เนี่ยข้างหลังบ้านก็มีให้นอนก็ไม่นอนนะ จะต้องมาเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูนะแม่อ้อมทำนู่นทำนี่ก็หนีไปเพราะรำคาญเสียงดังจะนอน แล้วกลางคืนเนี่ยก็เที่ยววิ่งซนไงคะ วิ่งเล่นวิ่งซนไปทั่ว เพราะมีพักพวกเยอะ ไม่ใช่ตัวเดียว พักพวกเยอะไงคะ ก็เลยเที่ยววิ่งไปทั่ว อืม แล้วจะให้แม่อ้อมทำยังไง แต่นอนถ้านอนที่นี่ก็โอเค เพราะว่าตอนเช้ามืดแม่อ้อมเห็นอยู่กันแม่อ้อมว่ามันน่าน่าจะนอนแถวๆนี้นะคะ เพราะหน้าบ้านแม่อ้อมจะโล่งแล้วก็ไม่มีอะไร แล้วก็มีของเล่นเขาอยู่ แล้วก็มีไอ้ที่ลับเล็บเขาอยู่ก็จะชอบลับเล็บ แม่อ้อมว่ามันไม่น่าไปไหนอะปื๊ดมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ อืม เนี่ย ตรงเนี้ยมันเย็นใช่ไหมฮะ ฮะ ปื๊ดบอกแม่ดิว่ามันเย็นใช่ไหมลูก ฮะ ฮะ กินของดีนะขนเงาวับเลยเนี่ย กินของดีแล้วจะแผลก็เต็มตัว ฮะ ใครทำ บอกแม่ดิว่าใครทำ ไอ้ขอดก็ไม่ได้เลยนะ เผลอก็จะตบ ถ้ากินนะคะ ถ้าเรื่องกินนะ หมายถึงว่าให้ปื๊ดกินอย่างเงี้ย มันเห็นนะมันจะตบ อ่ะ ตัวเองก็ไม่กินนะ เลือกมาก มาตบปื๊ดแม่อ้อมต้องคอยเฝ้า หรือไม่ก็ต้องให้คนละชาม จับมือแม่นี่ นี่ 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 เอามืององอจับไว้ เอามืององอจับไว้ มันก็น่ารักของมันนะคะ ถ้าถาม <laughs> มันอยู่แถวนี้ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ถ้ามันนอนที่หน้าบ้านแม่อ้อมจริงๆแม่อ้อมก็ไม่ห่วง เพราะว่ามันก็น่าจะอยู่กันนะ กลางคืนน่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าตื่นมาตีสี่กว่าก็เห็นมันก็อยู่กัน ก็แสดงว่ามันก็อยู่แถวๆนี้แหละ เราก็ไม่ห่วง แล้วปื๊ดเนี่ย เวลาเขาจะออกข้างนอกเนี่ย เขาจะมองซ้ายมองขวาค่ะ จะไม่วิ่งพรวดพราด ฉลาดมาก คือสังเกตหลายครั้งแล้วแม่อ้อมไม่ได้พูดก็ยืน แม่อ้อมก็มองอยู่ ปื๊ดมันก็จะหันซ้ายหันขวารำคาญ นอนรำคาญแล้วนะ เห็นไหม จะนอน นะ จะนอน อืม อืม แม่อ้อมต้องหยดยามันเดือนละครั้งแล้วในเดือนหน้าแม่อ้อมก็ต้องหยดอีก เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นแมวที่ซุกซน มันไม่ได้อยู่ในบ้านเหมือนไอ้พวกสี่ลิงนั่นไง ต้องคอยหยด อืม ก็ห่วงมันนะคะ มันวันนึงก็วุ่นวายแต่กับมันเนี่ย ออกมาข้างนอกแล้วก็วิ่งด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 งมาละ หน้าตาก็ขี้เล่ขี้เหร่ไม่รู้ฟ้ามันชอบได้ยังไง แม่ละกุ้มใจเลย <laughs> แม่เอ๋บอกว่า น้องฟ้าหนูไฟต่ำแล้วลูกหนูไม่ชอบไอ้ปื๊ด <laughs> แม่อ้อมละขำแม่เอ๋